โอกาส มาปรึกษากับอาจารย์นะครับ เรื่องส่วนตัวเลขที่ได้มาสองสองหม่องสองทีสองภูมินะครับ มาบอกพี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน เพื่อเป็นแนวทางสำหรับมื้อนี้นะครับ ครับครับสวัสดีครับพระอาจารย์เป็นไงน้อเลข
เจริญพรสาธุเนาะ เจริญพรสาธุทุกท่านทุกคนเนาะ ญาติโยมญาติธรรม เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้ พระอาจารย์อยากสิมาแจ้ง เลข เนาะ เลขรัฐบาลรัฐบาลไทยเนาะงวดวันที่หนึ่งเดือนเก้าปีหกสี่เนาะ ก็สิไป มาบอกตัวเลข ให้เบิ่งตัวเลขกันก่อน เนาะเฮาก็ยังบ่ทัน ได้บอกว่าตัวใดเป็นตัวใด ให้ญาติโยม เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ให้เบิ่งตัวเลขและตีกันไว้เนาะให้ตีกันเป็นตัวใดเห็นตัวใด เนาะจังไดซอยกันเบิ่ง เพราะว่า อาจารย์ได้ไปเอาอยู่สองภูมิเด้อ
ครับ
เนาะไปเอาอยู่สองภูมิก็คือว่าเลขเชือก ผูกข้อ ของบ้านทาม่วงหน่อย คือฟังพี่เด้อ นี่ อ่าเป็นเชือก ผูกข้อ ผูกข้อตาย ทาม่วงหน่อย ก็ได้มาสามโตพร้อมได้สองโตพร้อม เนาะ แต่ยังบ่ท่านบอกว่าเป็นตัวใดเด้อให้ญาติโยม เอฟ ซี ทุกท่าน ลองตีเบิ่ง อ่าลองพิจารณาเบิ่งว่าเป็นตัวใดแน่เลขสามโตสองโตเป็นตัวใดแน่อ่าจดปากกากันไว้ เนาะ อ่า ก็ถ้าว่าเป็น มือเพิ่นเสียชีวิตนี่ก็สิบสองมือสิบเอ็ดมือมือนี่ สิบสองมือแล้วล่ะมือนี่ล่ะ หัวแต่เสียชีวิต ส่วนเลขสามตัวฟังนี่ เป็นเลขของดอนปูคำผิวเด้อบ้านม่วงหวาน เนาะเลขสามตัว อ่าเป็นของปูคำผิว บ้านม่วงหวาน ลองตีเบิงเด้อ เอฟ ซี ญาติโยมทุกท่านเด้อ ส่วนเลขสองตัวตัวนี้บ่ท่านมีวันที่สามสิบเอ็ดถึงสี่ได้เฮ็ดเด้อ อ่าสิสรุปสามตัวสิสรุปสามตัวสิสรุปสองตัวสิสรุปสองตัวของวัดป่าโนนย่อพร้อม ที่เห็นเห็นอยู่นี่ก็คือของวัดป่าโนนย่อหมด เนาะของวัดป่าโนนย่อนี่หมดเลย อ่า แค่ว่าไป เอาพุ่มเพิ่นซื่อ เนาะไปขอพุ่มพุ่มเพิ่นขอโชคขอลาภน้ำพุ่มเพิ่น อ่าก็เลยสิว่ามาให้พี่น้อง เอฟ ซี ญาติโยมทุกท่านเบิ่งตัวเลขกัน
ครับ
อ่าให้ตีกันเบิ่งให้จดปากกาให้แคปหน้าจอกันไว้แล้วเอาไปนอนตีกันเบิ่งว่าเป็นจังใดพิจารณาเบิ่งว่าเป็นเลขจังใด เนาะผู้ใดเห็นตัวใดก็คอมเมนต์เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาเด้อ อ่าเห็นตัวใดก็คอมเมนต์เข้ามาตัวนี้เป็นเลขของงวดวันที่หนึ่งเป็นหวยใหญ่เด้อวันที่หนึ่งเดือนเก้าหกสี่ เนาะ อ่า สามตัว เห็นตัวใดก็เอาตัวนั้น มีเวลาก็ซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ เนาะ ลองตีกันเบิ้งลอง พิจารณากันเบิ้งเลขเชือกผูกข้อบ้านท่าม่วงน้อย เลขดอนปูค้ำผิวบ้านม่วงหวาน เนาะ ญาติโยม ท่านใดที่เห็นแล้วก็จดไว้แคปหน้าจอกันไว้เอาไปเบิ้งเอาไปตีกันเบิ้ง เนาะเลขวัดป่าโนนย่อ ตอนนี้ได้มาแล้ว แต่ว่าขาดเลขสองตัว ที่ต้องเฮ็ดพิธีเอาวันที่สามสิบเอ็ดและก็สิสรุปเลขสามตัวพร้อมสรุปสรุปเลขสองตัวพร้อมบอกหมดเลย เนาะสิได้แจ้งให้ทราบ อ่า ที่เขามาเบิ่งแล้วก็กดอ่ากดไลค์เด้อกดไลค์กดติดตามกันไปเด้อ อ่ากดแชร์กดไลค์กันไป เนาะขอแชร์ขอไลค์นำ เนาะ ตอนนี้ถ้าได้แคปหน้าจอแล้วหรือว่าจดไว้แล้วว่าได้ตัวใดเห็นแล้ว อ่าอาจารย์ก็สิกลับเลขให้เบิ่งเนาะ เพื่อความมั่นใจแต่ละฟังแต่ละฝ่าย
ลองกลับเบิ่งเนาะเป็นตัวใด
อ่าสิลองกลับเบิ่งเอา เลขของเอาเอาเลขของดอนปูก่อน ดอนปูค้ำผิวบ้านม่วงหวาน เนาะอาจารย์สิกลับเลขให้เบิ่งตีกันเอาเด้อ อ่า ผู้ใดที่เขามาเบิ่งนี่ก็ถือว่ามีโชคมีลาภเด้อเห็นเลขก้อนมู ตอนแรกว่าสิเปิดวันที่สามสิบเอ็ดเทียเดียว ก็เลยว่าเอ้า ยันญาติโยมซื้อกันบ่ได้ก็เอาไปก่อนเปิดให้เบิ่งกันก่อน เนาะ แต่บ่ท่านเฉลยว่าเป็นตัวใดเด้อพระอาจารย์ให้เบิ่งซื่อๆ ให้เอาไปคำนวณเอาไปพิจารณากันเบิ่งว่าเป็นตัวใด เนาะ อ่าก็เอาไปเบิ่งกัน กลับหัวกลับหางกันเอา ส่วน ที่นี่เลขของผูกข้อตายก็สิกลับให้เบิ่งคือกัน นี่
ตัวนี้เป็นหก
นี่ เห็นบ่เห็นชัดบ่เช็คอ่าเลขผูกข้อตายเห็นชัดบ่ อ่า ก็เบิ่งกันไปเนาะ
ก็ เบิ่งกันไปครับกับตัวเลขนะครับ ว่าสิเป็นตัวใดนั่นก็ปากกากระจดไว้ด้วยครับ
แคปหน้าจอเอาไว้
รอบแรกเป็นตัวนั้น รอบสองกลับมาเป็นตัวนี้ก็
ของม่วงหวานนี่บ้านม่วงหวานนี่เฮ็ดรอบแรกเด้อ
จำไว้เอาครับ
เชือกผูกข้อตายนี่เฮ็ดรอบสอง พอดีไปเอาเชือก มาเพิ่นแล้วทีนี้เพิ่นก็เลยให้สวดเลขให้ พอดีเลยว่าเออพอดีละอังสันจะเอามาเป็นเลขของวัดป่าโนนย่อขออนุญาตเพิ่นแล้ว เพิ่นก็ว่าได้ได้เอาไปไว้เอาไปไว้เป็นเลขของวัดป่าโนนย่อเลย เนาะอ่าก็เลยว่าได้สองโตเนี่ยเลขสามโตได้สองเลย อ่า ของงวดนี้ ส่วนเลขสองโตตอนนี้ขาดอยู่ของวัดป่าโนนย่อกำลังสิเฮ็ดวันที่สามสิบเอ็ด เอฟ ซี ท่านใดถ้ามีเวลาก็เข้ามาเดินทางมาเบิ่งพิธีเฮ็ดเอาเลขเด้อหรือญาติโยมหรือว่ายูทูบเบอร์ทุกท่านก็เข้ามาเบิ่ง เด้อมาเบิ่งกันได้มาเอาเลขกันมาทายถ้ำ อ่าแต่ว่าท่านสรุปตัว อ่าก็บอกแค่แนวทางบอกเป็นตัวเลขซื่อๆให้เบิ่งให้คำนวณเบิ่งพิจารณาเบิ่ง อ่าแต่ก็อย่าไปมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปานใด เนาะเป็นแค่แนวทางบอกโชคบอกลาภกัน อ่า ก็ต้องเผื่อไว้เนาะ เห็นตัวใดก็เป็นตัวนั้น เนาะอย่าลืม จังใดก็ อ่าช่องพงพารวยน้ำเด้อเป็นช่องของวัดป่าโนนย่อเด้อ เออฝากพงพารวยน้ำมาเบิ่งในคลิปแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพิ่นเนาะมันจังบ่สิบ่ได้พลาดโอกาส เนาะข่าวสารเกี่ยวกับวัดป่าโนนย่อได้ เนาะจังใดก็ ลองตีลองแคปหน้าจอกันไปเบิ่ง ว่าเลขตัวนี้มันคือบ่น้องวดนี้ อ่าแต่ว่า พระอาจารย์ว่าเข้า เข้าบ่เข้าถามว่าตอนนี้อาจารย์มั่นใจเลขซุมนี้จักเปอร์เซ็นต์ตอนนี้มั่นใจอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าส่วนว่าเลขของวัดป่าโนนย่อสิเฮ็ดยามใดก็คือว่าวันที่สามสิบเอ็ด เนาะวันที่สามสิบเอ็ดเวลาเก้าโมง เก้านาที เฮ็ดอยู่ภูมิใดติเฮ็ดอยู่ภูมิ วัดป่าโนนย่อเนาะเป็นภูมิของปู่พึ่มและแม่ฝ่าย เนาะแม่ฝ่ายหรือแม่ขาว อ่าเฮาสิเฮ็ดอยู่ตอนนี้ก็เคลียร์พื้นที่หมดแล้วมองภูมิปู่พึ่มภูมิแม่ฝ่ายก็ได้เคลียร์พื้นที่อีหยังไว้หมดแล้วเด้อ เออเผื่อว่าให้เป็นการ ยามญาติโยมเพิ่นเข้ามา ยามญาติโยมเข้ามาก็สิได้ สะดวกสบายเนาะ เออมองยืนมองเบิ่งได้ จังใดก็ พากันมา เนาะถ้ามีเวลาอยู่ใกล้ใกล้ๆกันบ้านใกล้เรือนเคียงกันเนาะอยากมาเบิ่งพิธีเอาเลขวันที่สามสิบเอ็ดนะ วันที่สามสิบเอ็ดเวลาเก้านาฬิกาเก้านาที เนาะ อยู่ในวัดเด้ออยู่ในวัดเป็นภูมิของวัดป่าโนนย่อเพิ่นเคยให้สองโตตรงๆมาแล้ว เนาะแต่บัดนี้อุปกรณ์หรือว่าของที่ว่าอาจารย์สิเอามาเฮ็ดก็คือ เชือกผูกคอตายเด้อ อ่าของ บ้านท่าม่วงน้อย อ่า อ่าของบ้านท่าม่วงน้อยตัวนี้เป็นเชือกเส้นเต็มเด้อเส้นเต็มเชือกที่ติดกับคอเลย ที่เอามา เพิ่นสิเอามาส่งวันที่สามสิบเอ็ดนี่ วันนี้ก็สิโทรไปถามเพิ่น เพิ่นสิเอามาส่งวันที่สามสิบเอ็ดนี่ วันนี้ก็สิโทรไปถามเพิ่นว่าได้ไปถ้าได้แล้ว เขาสิเดินทางไปเอามื้อนี้เลย เนาะถ้าเพิ่นเอาออกมาให้แล้วก็สิไปมื้อนี้ละเดินทางกันไป เลาะเปล่าไป เนาะ จังใด ก็ฝาก พี่น้อง เอฟ ซี ญาติโยมญาติธรรมทุกท่านเด้อ อ่าจังใดก็ฝากนำให้ติดตาม การเคลื่อนไหวของวัดป่าโนนย่อตลอด อ่า แล้วก็ขอแจ้งให้ทราบสำหรับเลขห้าน้อย อ่าสำหรับเลขห้าน้อยเด้อของวัดป่าโนนย่อก็สิมีมื้อนี้ช่วงบ่ายๆเนาะช่วงบ่ายๆก็สิไลฟ์สดกันอีกคือเก่าจังใดก็ฝากติดตามเนาะผู้ใดสิมักเล่นห้าน้อยเนาะก็ได้ช่วงเวลาบ่ายโมงเนาะอันนี้คือเลขของหวยใหญ่เด้อวันที่หนึ่งเดือนเก้าหกสี่หนึ่งกันยาปีหกสี่เด้ออ่าเอาไปเห็นตัวใดก็ซื้อตัวนั้นก้อนลอตเตอรี่เนาะหรือว่าจดไว้เป็นแค่แนวทางแล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดมาเบิ่งอาจารย์สรุปว่าสรุปตรงกันบ่กับญาติโยมเนาะอ่าจังใดก็เข้ามาเบิ่งกันสิได้โชคได้ลาภมื้อนี้ถือว่ามีบุญเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งอ่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งได้มีบุญคักเพราะว่าหัวได้เปิดเลขออกมามื้อนี้ปกติว่าสิเปิดวันที่สามสิบเอ็ดเที่ยเดียวอ่ามื้อนี้อ่า เอฟ ซี ก็ขอให้เบิ่งเลขแน่ขอเบิ่งเลขแน่ญาติโยมแน่เพิ่นก็ขออ่าก็มาไลฟ์สดให้เพิ่นเบิ่งถ่ายคลิปให้เพิ่นเบิ่งอ่าตามเพิ่นเรียงอ่าเรียกขอเนาะตามเพิ่นเรียกขออ่าก็เลยว่าเบิ่งเป็นแค่แนวทางหรือจดไว้ถ้าเสี่ยงทายนำกันวันที่สามสิบเอ็ดสิตรงกันกับอาจารย์บอของโยมกับของอาจารย์เนาะอ่าของ เอฟ ซี แล้วก็ฝากอ่ายูทูบเบอร์นำเด้อทุกช่องทุกท่านเด้ออ่าอย่าลืมเด้อเวลาเก้าโมงเก้านาทีถ้าว่ามาปั๊บบ่เห็นอาจารย์อยู่หม่องข้างหน้านี่ก็แสดงว่าไปเฮ็ดพิธีข้างในให้นำไปเด้อให้นำเข้าไปโลดอนุญาตให้ทายส่วนญาติโยมที่มาก็สิมีเขตมีแดนกั้นอยู่เด้อว่าห้ามเข้าหม่องใดหม่องใดแต่ว่าใกล้กันอยู่ดอกให้เห็นให้เบิ่งเนาะส่วนพิธีก็ได้เบิ่งได้เห็นพร้อมๆกันเนาะบ่ว่าบ่ได้หวงบ่ได้ว่าต้องมาปิดคือเปิดออกให้เห็นว่าเฮ็ดพิธีเอาเลขจังซี่นะเวลาเอาเป็นจังใดมีเหตุการณ์อีหยังขึ้นบ่เออมีปาฏิหาริย์ขึ้นบ่เนาะวันที่สามสิบเอ็ดเวลาเก้าโมงเก้านาทีก็ติดตามกันผู้ใดมาได้ก็มาเด้อวัดป่าโนนย่อเนาะผู้มาเอาโชคเอาลาภอ่าถ้าเห็นไลฟ์สดนี้แล้วก็กดอ่ากดแชร์กดไลค์กันเด้อเพื่อสิได้บอกต่อๆกันไปเป็นสะพานบุญเนาะบอกเอาโชคเอาลาภสิได้มีดวงมีอ่ามีโชคมีลาภนำกันสิได้สิร่ำสิรวยนำกันเนาะผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วมื้อนี้ก็ขอให้ร่ำให้รวยเด้อขอให้เจริญเจริญเฮ็ดหยังก็บ่ต้องติดขัดอ่าบ่ต้องติดค้างอีหยังขอให้ไหลลื่นเป็นสายน้ำเนาะขอให้ร่ำให้รวยทุกท่านเนาะเจริญพรสาธุ
ครับพี่น้องก็คือเส้นนี้แล้วนะครับพระอาจารย์มันก็เว้าแต่เรื่องให้เว้าเว้าให้ฟังแล้ว ว่ามันเป็นจังใดตัวเลขสองสองหม่องที่เอามาเนาะครับ
เรามาจากไหน
มันก็กลับทางให้พร้อมนี่แล้วก็เบิ่งทางนี้ครับกลับมาเบิ่งทางนี้มันสิเป็นตัวใดครับนี่แหละครับ ครับกลับมาแล้วครับว่ามันเป็นเป็นตัวเลขแบบนี้
ไปหาหมอบ้างหันครับ ยุ่งเพิ่งครับ
เรื่องศาลาหลวงตา
จะเป็นตัวเดียวกันบ่ก็ พิจารณาเบิ่งเอานะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนก็ได้ ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงครับเอาไว้คลิปหน้าพบกันนะครับกับสวัสดีครับ
ใช่ แดกเราได้กินหุ่ง